หัวใจจะมีแต่เธอแต่เธอผู้เป็นที่หนึ่ง ข้อความสุดซึ้งที่เคยผ่านเพลงมากมาย ทุกเพลงที่มีความหมายใช้เพียงปากกาด้ามหนึ่ง ซึ่งกรองจากหัวใจไออุ่นรักที่มีช่างงดงามเหมือนแสงดวงจันทรา ของค่ำคืน อ้อมกอดอบอุ่นที่คุ้นเคยซึ่งใจไม่เคยลืม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานพิธีแสดงกตเวทิตา มุทิตาจิต ภายใต้งานการเกษียณอำลาศรัทธาผูกพัน ประจำปีพุทธศักราช 2567 ค่ะ เพื่อเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของผู้เกษียณอายุราชการของสำนักงานชลประทานที่ 10 ค่ะ
ค่ะและในวันนี้เราสองคนดิฉันนางสาวพิลาวันฮิรันพงศ์หัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์และสารสนเทศพร้อมด้วย
และดิฉันนางสาวเพชรมณีจันงาม เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงานส่วนบริหารทั่วไปค่ะ
ค่ะเราทั้งสองคนมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ในปีนี้คนเกษียณของสำนักงานชลประทานที่ 10 ของเรามีผู้เกษียณ 84 ท่าน ลำดับต่อไปเราไปดูบรรยากาศภายในงานกันเลยนะคะเชิญค่ะ
แค่อยากเอ่ยคำว่ารักเธอ เป็นเพลงสุดท้าย ที่ รักฉันรักเธอ หมดใจและต่อจากนี้ แม้ ฉันต้องลาไป จะรักจะห่วงใย แบบนี้ตลอดไปถึงแม้ว่าเพลงนี้ จะเหลือเพลงสุดท้ายแม้ต้องเจ็บที่ต้องบอกลา แต่ฉันและเธอนั้นจะเคียงคู่กัน
ผู้อำนวยการส่วนผู้อำนวยการโครงการ ผู้เกษียณอายุราชการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นประธานในการจัดงานแสดงมุทิตาจิตแก่ผู้เกษียณราชการของสำนักงานชลประทานที่ 10 ในวันนี้ สำหรับในปีนี้สำนักงานชลประทานที่ 10 มีผู้เกษียณราชการทั้งหมด 84 ท่าน ประกอบด้วยข้าราชการ 11 ท่าน ลูกจ้างประจำ 60 ท่านและพนักงานราชการ 13 ท่านนะครับ ก็ผมก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับ ที่ได้ปฏิบัติงานรับราชการจนครบเกษียณอายุราชการซึ่งแสดงว่า ทุกท่าน เป็นผู้มี ความประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัยของราชการมาโดยตลอด ผมรู้สึกภาคภูมิใจ ที่กรมชลประทาน มีบุคลากรที่ปฏิบัติงานด้วยความ ซื่อสัตย์สุจริตอุทิศตนอุทิศเวลา เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ซึ่งถือเป็นแบบอย่างที่ดีสมควรได้รับการยกย่อง เพื่อเป็นเกียรติแก่ตนเองและวงศ์ตระกูล ในขณะเดียวกันก็รู้สึกเสียดาย เนื่องจากผู้เกษียณทุกท่าน ยังมีสุขภาพแข็งแรงมีความรู้ความสามารถ ที่จะช่วยพัฒนา ความเจริญรุ่งเรืองให้แก่สำนักและกรมชลประทานต่อไปได้อีก แต่ด้วยระเบียบ ปฏิบัติที่ราชการและลูกจ้างประจำที่เกษียณอายุราชการเมื่อครบอายุ 60ผมหวังว่าภายหลังจากการเกษียณอายุราชการทุกท่านจะนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากการทำงานไปใช้แนะนำสั่งสอนให้แก่น้องๆหรือทำงานให้แก่คนรุ่นหลังได้ใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน และดำรงชีวิตต่อไปสุดท้ายนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราชตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลให้ทุกท่านพร้อมด้วยครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรงมีความมั่นคง และประสบความสุขในชีวิตตลอดไป
พร อังกุราวินัย ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและ
3นายมนัสแก้วแย้ม หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมเครื่องกล ส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่ 10 ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
4. นายทองทวีเจียมสวัสดิ์นิติกรชำนาญการส่วนบริหารทั่วไปค่ะ
ลำดับถัดไปจะเป็นลูกจ้างประจำนะคะ ลำดับที่ 1 นางสาววัชรา พลายสุข พนักงานการเงินและบัญชีส4ส่วนบริหารทั่วไปขอเรียนเชิญค่ะ
2. นางประเทืองชวีรัตน์พนักงานพิมพ์ส4ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาค่ะ
3. นางพิมพ์
เคยต้องเจ็บ ก็มีแต่เธอผู้เดียวที่คอยเฝ้าดูไม่ห่าง แม้ตอนอ้างว้างก็มีแต่เธอช่วยปลอบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันเคยทำผิดเธอไม่โกรธ ที่สุดในหัวใจให้เพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งของเธอ ฉันเขียนมาจากใจ ฉันให้เธอ แค่อยากเอ่ยคำว่ารักเธอ เป็นเพลงสุดท้ายที่ รักฉันรักเธอหมดใจและต่อจากนี้ แม้ ฉันต้องลาไป จะรักเธอห่วงใย แบบนี้ตลอดไปถึงแม้ว่าเพลงนี้ จะเหลือเพลงสุดท้ายแม้ต้องเจ็บที่ต้องบอกลา แต่ฉันและเธอนั้นจะเคียงคู่กันฉันสัญญาแม้เวลาจะนานจะนานเท่าไรใจฉันจะอยู่ กับเธอ จะอยู่ทุกที่และทุกวินาที ที่รักฉันรักเธอหมดใจและต่อจากนี้ แม้ ฉันต้องลาไป จะรักเธอห่วงใย แบบนี้ตลอดไปถึงแม้ว่าเพลงนี้ จะเหลือเพลงสุดท้าย ที่รักฉันรักเธอหมดใจและต่อจากนี้ แม้ ฉันต้องลาไป จะรักเธอห่วงใย แบบนี้ตลอดไปถึงแม้ว่าเพลงนี้ จะเหลือเพลงสุดท้าย ฉันรักเธอหมดใจและต่อจากนี้ แม้ ฉันต้องลาไป จะรักเธอห่วงใย แบบนี้ตลอดไปถึงแม้ว่าเพลงนี้ จะเหลือเพลงสุดท้าย ที่รักฉันรักเธอหมดใจและต่อจากนี้ แม้ ฉันต้องลาไป จะรักเธอห่วงใย แบบนี้ตลอดไปถึงแม้ว่าเพลงนี้ จะเหลือเพลงสุดท้าย แม้ ฉันต้องลาไป
เคยต้องเจ็บ ก็มีแต่เธอผู้เดียวที่คอยเฝ้าดูไม่ห่าง แม้ตอนอ้างว้างก็มีแต่เธอช่วยปลอบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันเคยทำผิดเธอไม่โกรธ ที่สุดในหัวใจให้เพลงนี้เป็นเพลงหนึ่งของเธอ ฉันเขียนมาจากใจ ฉันให้เธอ แค่อยากเอ่ยคำว่ารักเธอ เป็นเพลงสุดท้ายที่ รักฉันรักเธอหมดใจและต่อจากนี้ แม้ ฉันต้องลาไป จะรักจะห่วงใย แบบนี้ตลอดไปถึงแม้ว่าเพลงนี้ จะเหลือเพลงสุดท้ายแม้ต้องเจ็บที่ต้องบอกลา แต่ฉันและเธอนั้นจะเคียงคู่กันฉันสัญญาแม้เวลาจะนานจะนานเท่าไรใจฉันจะอยู่ กับเธอจะอยู่ทุกที่และทุกวินาที